เอามาบาดเนี่ย
Action action
อ้าวนี่คือแมงดาทะเล
อันนี้นะลูก อันนี้คือแมงดาทะเลครับ
เออ นี่เขามาเที่ยวทะเลกัน จะมาหาปลา
อันนี้คือ40นะครับ
<laughs>
เอาไปไหนวะลูกสาวไหม
โอ้ยบ้านยังเก็บแป๊บซี่อยู่ไปหาทะเลกินบุระ
ไม่ไม่ลูก
พี่ครับเอาสัก
อ้าวมาหาทะเลกัน แมงดาทะเล
เอาลูกสาวไปไหนวะ
อ้าวแมงดาทะเลนะครับ
แมงดาทะเลนะครับ
อ้าวนี่แมงดาทะเล
แมงดาบก
ดูนี่คือแมงดาทะเล กำลังจะอร่อยครับ
กินแล้วอร่อยครับ แมงดาบกกินก็อร่อยนะครับ
แต่ผมชอบเป็นแมงดาครับ
ตาดำกับตาแดงนะครับ
เออ
ถ้าตาแดงนี่กินไม่ได้นะครับ
ครับครับนี่ตาแดงก็กินไม่ได้นะครับ
ถ้าตาดำนี่กินได้
เมาแน่อยู่กินเบิดมือ
จะไปปักนะ
อันนี้คือทะเล นี่คือชายหาดทะเลนะครับ คนถ่ายกำลังเมากำลังจะไปดูทะเล ครับ นี่ครับ เอาปักเลย เฮ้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 
เยอะกว่า โอ้โหจะเงี้ยวเงี้ยวเนาะ
โอ้นี่แหละครับคือทะเลจะมาหาปลาไอ้มาด ไอ้มาด มึงอ่ะ ทำดีๆแล้ว เฮ้ยมันได้เยอะๆไอ้มันไม่อันนั้นเหรอ มันมีหนามไหม
ไม่มีไม่มี
มันไม่มีหนามบ่
กุ้งเยอะ
กุ้งเยอะ อ๋อนี่คือทะเลครับ พากันมาเที่ยวทะเลกัน ดูสิครับสวยงามไหมครับ นี่น่ารักน่าชมน่าเที่ยวมาก โอ้ดาก เนี่ย ดูสิครับ สวยงามมากเลยครับโอ้ดากเงี้ยวไกลๆเนี่ย นี่ครับ นี่เขากำลังจะ กลางมอง หาปลา นี่พ่อกับลูกเขากำลังจะลงเล่นน้ำทะเล
จะลงเล่นน้ำทะเลแล้ว
ไปแล้วครับ น้ำทะเลมีแต่ขี้ตม เดี๋ยวจะหาหอยแครงกันกินนะครับ นี่อร่อย นี่คือบรรยากาศทะเลนะครับ นี่คือชายหาดมันอันนี้คือ ปากอ่าวไทย นี่คือปากอ่าวไทย เห็นไหมครับทะเล สวยงามมาก นี่ทะเลสวยงามมากครับ นี่น่ารักสวยงามมากครับ นี่ครับ เป็นได้มาด เป็นไหนเป็นไหน
โอ้กำลังได้อยู่
กำลังจะได้โอ้ยังไม่กลางเราจะได้ซะแล้ว เดี๋ยวไปโก้งเจ้าโบกกันเด้อ ไปโก้งเจ้าโบกกัน ฮะ ไหน น้องลุงน้องกันลุงน้องกำลังแก้กางเกงไหน ปลายางงามเลยเนี่ย ถ้ามีน้ำมันนั่นดีเนาะแม่มันยางงามเลย นี่เห็น
ว่าน้ำมันใสดีด้วยนี่
นาอาบว่าน้ำอาบนาเรียนแท้วะ
แต่กับน้ำบางแสน
เออแม่น บ่ต้องไปเที่ยวไกลฮอดบางแสนแม่ง สงกรานต์มาเที่ยวนี่รถแล้วกินเหล้าตั้งนั้นบางแสนนั่นเพ้อๆตีแต่กัน เออเปิ้นใจเพื่อ อ้าวนี่ เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง บางแสนแม่งตีแต่กัน ทะเลาะแต่กัน นี่คือด่าเขา
ต้องให้ไปน้ำเนี่ยนะ
มีรองเท้าวะ มา เอามา เฮ้ยถือหัวกันเด้อ ถือหัวกันเด้อ มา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 ไอ้พ่อใส่ด่างก่อนนั่น โอ้น่าเที่ยววะ สวยวะ สวยวะ เขาเป็นตาเที่ยวได้เนาะถนนเนาะ แม่นวะ กูสิเขียนหยังเนาะคนคอยเสียน เสาะหาหลายๆเที่ยวทะเล
เจ้าทายข่อยยังเนี่ย
ถ่ายแล้วนี่ไปเบิ่งรถเปิดเบิ่ง YouTube รถ
โอ้ยจะ YouTube เถอะ
เอา YouTube ตัวนั้นเขาไป YouTube กัน นี่
เอาเฟซบ่ได้เดี๋ยว
เฟซกันให้อีหนิงหน่อยเอาคนลงให้ ปาด ได้บ่ลุง ได้บ่ ได้บ่ ลุงได้ไหมลุง ได้ไหม โอ้ไม่ถูก ไม่ถูกปลาเหรอ ไปหาให้อ้วนนี่เดี๋ยวนี่คือผลเขาได้นะครับ นี่ครับได้แล้วครับ นี่คือได้มาแล้ว ไม่ได้รักดูเฉยๆนี่ของเขา คนมาทำก่อน ผมมาทีหลังยังไม่ได้สักกระจี๊ดเดียว <laughs> พอก่อน เดี๋ยวแบตเบิด